ไหน ไหนเหรอ เอ้า ดูดู ดูขวดแก้วโดนหลอก <laughs> ขวดแก้วโดนหลอกให้หาของ ขวดแก้วโดนหลอกให้หาของ ดูดู พ่อหลอก พ่อหลอกขวดแก้ว พ่อหลอกขวดแก้ว <laughs> ดูดิ จ้องใหญ่เลย จ้องจะขึ้นใหญ่เลยค่ะ ดู หลอกขวดแก้วทำไมเนี่ย สบายไปไหมขวดแก้ว เธอจะนอนสบายไปไหมลูก หืม เธอทำไมขี้เกียจอย่างนี้ ไม่ทำงานเลยเหรอวันนี้ ฮะ ไม่ทำงานเหรอคะ มา มา น้องขวดแก้ว ขวดแก้ว นอนเฝ้าพ่อกับแม่กินข้าวกับพี่กินข้าวค่ะ ก็จะไม่กวนนะคะ เวลากินข้าว จะนั่งข้างๆอย่างนี้แหละ รู้ความมากเลย น่ารักมาก <laughs> ดูพ่อลูกคู่นี้ พ่อกำลังอ่านงาน ลูกนอนเฝ้าข้างๆให้กำลังใจ ทำไมน่ารักอย่างนี้ล่ะลูก ขวดแก้ว หืม ไม่ยอมห่างพ่อไปไหนเลยเหรอลูก หืม พ่อเขาทำงานอยู่ ลูกไม่ช่วย แต่ลูกให้กำลังใจใช่ไหมคะ ใช่ไหม ฮะ ขวดแก้ว ใช่ไหมลูก ไม่ตอบแม่เลยนะ ดูสิ ความน่ารักของขวดแก้ว ก็นอนอยู่อย่างเงี้ย เฝ้าพ่อ พ่อก็อ่านงานให้ลูกค้า ทำไมจะน่ารักอย่างนี้ ทำไมจะน่ารักอย่างนี้ล่ะ ผมน่ารักไหมครับ